ข่าวมิลอสเคอร์เคซมีความคืบหน้าและมีใจอยากมาหงแดง ซึ่งสื่อหลายสำนักออกมารายงานพร้อมกันและตรงกันว่ามิลอสเคอร์เคซนั้นมีใจที่จะมาหงแดง และทางลิเวอร์พูลเองก็มีโครงการที่จะไปล่าแบ็กซ้ายต่อจากที่ได้แบ็กขวาจากฟิมปงมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งนักข่าวชื่อดังอย่างนิโคโลสไคล่าเองรายงานว่าลิเวอร์พูลได้คุยกับเอเย่นของเคอร์เคสแล้ว และมีความคืบหน้าไปมากแล้ว หลังจากที่ปิดดีลกับฟิมปงไปก็เตรียมตัวมาล่าแบ็กซ้ายต่ออย่างเคอร์เคสของบอร์นมัธนะครับผม แล้วตัวนักเตะเองก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาไปถึงปี 2030 เลยทีเดียว และทัพหงแดงเองก็มีค่าตัวให้มิลอสเคอร์เคซและบอร์นมัธอยู่ที่ 40-50 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ส่วนนักข่าวเรื่องการซื้อขายอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมารายงานเช่นกันว่ามิลอสเคอร์เคซนั้นมีใจอยากจะย้ายมาร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วก็กำลังเจรจาค่าตัวกันอยู่ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเร็วๆนี้ ส่วนนักข่าว tier หนึ่งอย่างฟลอเรียนแพทเทนแบกก็ออกมารายงานเช่นกันว่ามิลอสเคอร์เคซก็มีใจอยากจะย้ายมาร่วมทัพกับหงแดงนะครับผม แต่ถ้าข้อตกลงไม่เป็นไปอย่างตามที่ตกลงกันไว้ หรือเคอร์เคสไม่ย้ายมาร่วมทัพหงแดงลิเวอร์พูลก็มีเป้าหมายที่ 2 อย่างจาเรลฮาโตคือกองหลังของอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมนั่นเองครับผมที่มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาก่อนเคอร์เคสซะอีกนะครับผมแต่ลิเวอร์พูลก็จะมุ่งเน้นไปในดีลของเคอร์เคสก่อนซะมากกว่านะครับผมหลังจากที่ลิเวอร์พูลเองปิดดีลของฟิมปงไป แล้วตอนนี้งานต่อไปของหงแดงของทัพหงแดงลิเวอร์พูลเองก็น่าจะเป็นทางแบ็กซ้ายอย่างเคอร์เคสหรือฮาโต้นั่นเองครับผมแล้วตอนนี้ข่าวซื้อขายของลิเวอร์พูลกำลังร้อนแรงแบบสุดๆ เพราะว่าน่าจะมีการเปลี่ยนทัพจัดทัพให้อาร์เนอร์สล็อตในปีหน้านั่นเองครับผม